สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนหมัดแฟนมวยทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับ กับผมพ่อน้องโตโน่ FC มวยไทย มาพบกันทางช่อง YouTube เหมือนเดิมนะครับ กับการวิจารณ์ ศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคม 2567 นะครับ มาวิเคราะห์วิจารณ์ ศึกมวยไทยคู่ที่ 1 นะครับ คู่ที่ 1 เป็นการพบกันพิกัด 102 ปอนด์ครับ คู่ที่ 1 กับคู่ที่ 2 102 ปอนด์ 4 เด็ก 4 คนนี้นะครับ ใครชนะนะครับ จะมีโอกาสได้เข้าไป ชิงแชมป์ 102 ปอนด์ เวทีช่อง7สีนะครับผม พอดี 102 ปอนด์แชมป์ว่างนะครับ ก็มี นพเดช มีเจ้าเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยนะครับ พบกับเพชรบัญชาปอมงคลอินนะครับ แล้วก็คู่ที่ 2 มนพระรามสิทธิ์ตลูกัน พบกับจีรวัฒน์สราชภูมินะครับ พิกัด 102 ปอนด์นะครับ ส่วนคู่รองก็จัด ไว้ที่รุ้งแสงตะวันสพานราชนะครับ พิกัด 137 ปอนด์พบกับ ไมเคิลชาวาสนะครับ เพชรยินดีอะคาเดมี่หรือว่าไมเคิลชาวาส ปางเทามวยไทย MMA นะครับ ส่วนคู่เอกนะครับ คู่เอกมีปรับเปลี่ยนครับ เจ้าวันชัยน้อยถอนตัวออกไปนะครับ วันชัยน้อย เจ็บขาตอน อยู่ในระหว่างฟิตซ้อมนะครับ เขาเจ็บกล้ามเนื้อนะครับ ก็เอาเจ้ามังกรบูมเด็กเซียน มาชกกับเพชรน้องเนยนะครับ นกเขากม ครับคู่ที่ 1นะครับ คู่ที่ 1 เพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยนะครับ เป็นมวยอายุ 16 ปี สูง 160 จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ฟอร์มหลังมีชนะฮาดีสแพ้คะแนนธนูเงินนะครับ ส่วนเจ้าเพชรบัญชาปอมงคลอินนะครับ 16 ปีเท่ากันนะครับ สูง 164 เป็นมวยจังหวัดบุรีรัมย์ ฟอร์มหลังมีแพ้คะแนน อิกิวซัง แล้วก็แพ้คะแนนเด่นสยาม มวยคู่นี้นะครับบทเบียดไปแล้ว จังหวะฝีมือเขาในเหนียวแน่นด้วยกันทั้งคู่นะครับ บทเบียดกันไปแล้วผมยังชอบไปที่เจ้าเพชรบัญชาปอมงคลอินนะครับ คู่นี้ถ้าเอาไอ้เจ้า อันนี้เป็นหลักนะครับ เจ้าเพชรสำลิดสิทธิผู้พันตู เจ้า เพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยเคยแพ้เจ้าเพชรสำริดศิษย์ผู้พันตู่มา2ครั้ง2หนนะครับส่วนเจ้าเพชรบัญชาปอมงคลอินเคยชนะเพชรสำริดศิษย์ผู้พันตู่มา2ครั้งนะครับ มวยคู่นี้นะครับผมชอบไปที่เจ้าเพชรบัญชาปอมงคลอินนะครับ1พิกัด102ปอนด์นะครับ ส่วนมวยคู่ที่2ครับมนพระรามจิตฉลูกันเป็นมวยจังหวะฝีมือดีนะครับวงนอกได้วงในดีตั้งรับจับทางเก่งเชิงชกฉลาดนะครับจุกจิกมากเด็กคนนี้ฝีมือแพรวๆมาก เป็นเด็กหนุ่มอายุ16ปีนะครับสูง162จังหวัดราชบุรีนะครับมวยอำเภอสวนผึ้งนะครับ นานๆจะได้เห็นนะครับมวยจากราชบุรีไม่ค่อยมีนะครับ ก็ฟอร์มหลังสดมากๆนะครับ3ฟอร์มหลัง มีชนะน็อกยก3เพชรเมืองเสือชนะคะแนนศิลาชัย แล้วก็ มาชกไว้ที่ช่อง7ติดตามมากนะครับชนะคะแนนไฮยีน่าแบบขาดลอยเลยนะครับ ตัวเล็กแต่เตะตัวใหญ่แบบอยู่เลยนะครับ พบกับจีรวัฒน์ สราชภูมิ เด็กหนุ่มอายุ16ปีสูง157เป็นมวยกรุงเทพมหานครนะครับ ฟอร์มหลังมีชนะน็อก มีแพ้น็อกพลายพยัคฆ์แล้วก็ชนะคะแนนพลายพยัคฆ์นะครับ มวยคู่นี้นะครับมนพระรามก็เป็นมวย ตั้งรับจับทางนะครับเป็นมวยฝีมือดีนะครับวงนอกได้วงในดีส่วนเจ้าจีรวัฒน์ก็เป็นมวยบู๊ดุดันนะครับเตะขาต่อยหมัด วงในมีเข่าเด้งสวยๆนะครับแต่ตัวเล็กกว่านะครับ มองไปแล้วผมชอบไปที่เจ้ามนพระราม ศิษย์ฉลูกันนะครับ จะใช้ความใจความ ได้เปรียบอาวุธ บทเบียดเอาชนะเจ้าจีรวัฒน์ได้นะครับ ส่วนมวยคู่รองนะครับส่วนมวยคู่รอง รุ้งแสงตะวันส.พานราชนะครับพิกัด137ปอนด์ อายุ30ปีสูง174จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ฟอร์มหลัง ชนะหยก2ครั้งนะครับชนะหยก2ครั้งติดแล้วก็มีแพ้น็อกเจ้าแบ็กแมนนะครับ พบกับไมเคิลชาวาสโอ้โหตัวนี้เก่งมากๆครับมวยจังหวะฝีมือดีนะครับ มีชนะเพชร มหาโชค จิตเมืองนนท์แล้วก็ไปต่อยที่วันก็ต่อยดีมากเลยครับไมเคิลชาวาส วงนอกได้วงในดีนะครับตัวนี้ อาวุธมวยไทยนี่ต้องยกให้เขาเลยครับไมเคิลชาวาสครับ มวยคู่นี้นะครับบทเบียดกันไปแล้วจังหวะฝีมือดีด้วยกันทั้งคู่ครับวงนอกได้วงในดีด้วยกันทั้งคู่นะครับตั้งรับจับทางได้เดินได้ รับเป็นนะครับสองคนนี้ครับ ผมชอบไปที่เด็กหนุ่มอย่างไมเคิลชาวาสนะครับ เด็กหนุ่มอายุ 23 ปี บทเบียดไปแล้วจะชนะรุ้งแสงตะวันนะครับ ไปท้ายนะครับ ส่วนคู่เอกครับเจ้ามังกรบูมเด็กเซียนนะครับ ก็ประกบไว้เจอกับ เพชรมงคล ศูนย์กีฬาห้วยต้มแต่ก็ถอนออกไปนะครับ ก็เลยได้ คิวมาแทน เจ้าวันใจน้อยพอดีนะครับ มังกรบูมเด็กเซียนก็เป็นมวย เดินหน้าท่าแรกนะครับผม เตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดจังหวะฝีมือ ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่า ได้ลูกบู๊ลูกถึกลูกทนนะครับพบกับเพชรน้องเนย นกเขากม ก็เป็นมวยเตะหนักต่อยแรงเหมือนกันนะครับ เคยชนะเจ้าเพชรมงคลมาแบบ พลิกล็อกที่ช่อง7สีนะครับ แล้วก็ ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเพชรสยามนะครับ ก็เพชรสยามก็เก่งมากครับตอนนี้ คู่นี้นะครับบทเบียดกันไปแล้วนะครับ ผมยังชอบไปที่มวยในรายการนะครับ เจ้าเพชรน้องเนยนกเขากม11นะครับ ทวนนะครับทวนมวยรักมวยชอบนะครับ คู่ที่1ครับชอบไปที่เพชรบัญชาปอมงคลอินนะครับ คู่ที่2ชอบไปที่มนพระรามสิทธิ์ฉลูกันนะครับ คู่ที่3ชอบไปที่ไมเคิลชาวาสนะครับ คู่ที่4ชอบไปที่เพชรน้องเนยนะครับ มวยที่เด็ดครับชอบไปที่ เพชรบัญชาปอมงคลอินกับเพชรน้องเนยนกเขากมนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆเฮงๆครับก่อนอื่นก็ขอฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ กับ พ่อน้องโตโน่ FC มวยไทยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ